นี่คือนอนรอกินเปียก กินบาฟกันใช่ไหมครับ เต้ครับ เต้ ได้กินบาฟไหมลูก บิงซู คนสวย บิงซู เต้ครับ มามามา ลาเต้ ลาเต้ บิงซู บิงซู บิงซูขาบิงซูรอกินอะไร เอ๊ะ เนเน่มาดูมานอนสลอนหน้าตู้เย็นรอกินบาฟ
หน้าสลอนอะไร
คือ
หน้ามันโกรธ
แม่ยืนชงกาแฟนะเมื่อกี้ไม่ได้เทบัฟก็นอนรอไปจ้า บัฟบัฟแงวอยู่ไหนบัฟแงวไม่มีกำลังแช่อยู่แช่แช่ละลายฟีดอยู่ละลายน้ำแข็งอยู่ รอก่อนนะลูกนะ รอก่อนนะคะแม่กำลังแช่ละลายให้อยู่ วันนี้จะได้กินปั๊บ ถุงสุดท้ายแล้วต้องปั่นใหม่ เต้ เฮ้ยรออะไร รออะไร ฮะ รอกินบาร์บอะครับผม เอ๊ะ จะเอาอะไรกัน หืม นี่มารอหน้าตู้เย็นรู้หน้าที่ใช่ไหมว่าทุกเช้าจะได้กินเปียกกินบาร์ แหมนั่งหน้าตาน่ารักกันเชียวเต้ครับ เต้ครับ อาเต้ ว้าวน้ำตาไหลเยอะนะ น้ำตาใหญ่เยอะนะเราเนี่ย